กระเทียมสับ พริกหั่น หน่อไม้ แล้วก็หมูสับ แล้วก็วุ้นเส้นแช่ พร้อม จะผัดหน่อไม้ ลวกก่อน ฟู ได้แล้ว เราจะลวกหน่อไม้ เดี๋ยวแป๊บนึง รอให้น้ำขึ้นก่อน น้ำเดือดแล้ว เท ซื้อหน่อไม้เป็นถุงมา ถุงละห้าสิบบาท แล้วเอามาหั่นเอง รอให้มันเดือด เดือดแล้วแล้วก็เดี๋ยวต้มให้เดือด รอให้เดือดแป๊บนึง เราก็ไม่รู้ว่าเขาต้มเขานึ่งนานแล้วหรือเปล่า เราก็เอาสักสิบนาที เดี๋ยวได้แล้วค่อยมาดูกัน คนด้วย ได้แล้ว อุ๊ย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 ร้อนร้อนร้อน เราก็ไม่รู้ว่าเขานึ่งมานานแค่ไหน สุกดีหรือยัง บางทีหน่อไม้มันมีกลิ่นอะ เวลาเราผัดมันก็จะไม่ค่อยอร่อย มันก็จะมีกลิ่น มันมีกลิ่นหืนอะ กลิ่นแบบ ไม่รู้ดิ รสชาติไม่พึงประสงค์ <laughs> กินแล้วแบบ เสียดายของ อ่ะ ลวกซะหน่อย พอตักขึ้นเสร็จเอาเอาล้างน้ำสักนิดนึง อ่ะเรียบร้อย ให้สะเด็ดน้ำนี่ โดนน้ำซะหน่อยโดนน้ำซะหน่อย รอให้สะเด็ดน้ำเราก็ไปผัดเลยทีนี้ ได้แล้ว หั่นชิ้นเล็กๆหน่อย รอให้สะเด็ดน้ำ <laughs> ใช้อันเล็กเพราะว่าอันเนี้ยรูน้ำจะระบายได้ดีกว่าอันใหญ่ นี่เราก็ ทิ้ง เรียบร้อย เพื่อความรวดเร็ว ทิชชู่เช็ดเลย หิวแล้ว ผัดธรรมดาธรรมดานี่แหละ หมูสับหมักซีอิ๊ว ใส่ถุงแบ่งไว้อะมันก็ง่ายง่ายง่ายเลยอะ มันหนึ่งกินอะ อันนี้สำหรับสองคน กะเอา ถ้าเรามีเป็นครอบครัวใหญ่ใช่ไหมก็ ใส่ถุงใหญ่กว่านี้หน่อยก็ได้ ไม่ไม่งั้นก็ปริมาณเพิ่มขึ้นก็ได้ แต่ถ้าถ้าทำสำหรับหนึ่งอย่างหนึ่งจานก็ประมาณเนี้ย จานใหญ่ๆเลยอะได้อะ เอาง่ายๆกินง่ายๆ ถ้ามีเด็กๆก็ไม่ต้องใส่พริกก็ได้อันนี้เรา เราไม่มีเด็ก อย่างนั้นแหละใส่พริกไปก่อน <coughs> ได้แล้วก็อืม หน่อไม้ นะ เอาง่ายๆเลย จานเบ้อเร่อเลยนะเนี่ย จะผัดแค่หน่อไม้ไม่ใส่วุ้นเส้นก็ได้อันนี้เรามีวุ้นเส้นเราแช่วุ้นเส้นไว้ อร่อย เดี๋ยวแป๊บนึง รอให้มันโดนไฟก่อน น้ำมันหอย เยอะหน่อยเพราะว่าเราจะใส่วุ้นเส้นไปอีก ซีอิ๊วขาวหน่อยนึง ตบด้วยน้ำตาลนิดนึง แล้วก็พริกไทย พอดีต้องเหยาะน้ำนิดนึง อยากให้เขาเดือดแป๊บหนึ่ง <coughs> เพราะว่าเดี๋ยวเราจะใส่วุ้นเส้นลงไป ถ้าไม่มีน้ำวุ้นเส้นมันก็จะแห้ง ทำไปล้างของไป เสร็จพร้อมกันพอดี พร้อมเสิร์ฟนั่งกินได้ สบายสบายชิวๆ อันนี้มัน ผัดหน่อไม้ แอบทอดปลาทูไปแล้ว <laughs> ไอ้กินกับทอดปลาทู รสไม่จัด เพราะว่าปลาทูบางทีอ่ะเราก็ไม่รู้ว่ามันเค็มป่ะ เลยทำรสไม่จัด แต่ก็มีรสชาตินะ กินกับกินกับอ่ะได้เยอะๆ เน้นกินกับ ไม่เน้นกินข้าว อร่อย อร่อย ถูกปาก เดี๋ยวนี้ไปซื้อกับข้าวข้างนอกมากิน โอ้ย เค็ม เผ็ด บอกไม่ถูกเลย เราก็ ก็เลยคิดว่า โอ้ย เมื่อก่อนทำไมเรากินรสจัดอย่างนี้ รสจัดมากอะ จนไม่รู้ว่าหน่อไม้รสชาติเป็นยังไง พริกรสชาติเป็นยังไง หมูเป็นรสชาติเป็นยังไง เหมือนกันหมดเลย อ๋อ นัวเข้าหน่อไม้ละ หอม ใส่วุ้นเส้นห่อนึงเลย อันนี้ตัดสั้นหน่อย เดี๋ยวเขาจะมีคนแซว <laughs> โห ยาวพันคอเลย <laughs> บ่มไว้ก่อน ให้เขาสุก ให้เป็นน้ำ อืม ว้าว อืม มันก็จะพอดีพอดี ไม่ ไม่แห้งเกินไป ไม่แฉะเกินไป ก็ดูเอา ใครชอบน้ำเยอะ หรือว่านะชอบแบบแห้งหรือว่าแบบแฉะอะ ชอบแบบพอดีพอดี อืม อืม เดี๋ยวพอมันระเหยนะ มัน พอมันระเหยนะ มันจะแห้งกว่านี้อีก ตอนนี้มันยังร้อนอยู่ ถ้าแห้งเกินไปเดี๋ยววุ้นเส้นติด ติดกระทะ จะไม่เหลืออะไร พอ ยิ่งเราตัดสั้นอะนะ วุ้นเส้นติดกระทะมานี่หายหมดเลย ได้แล้ว ได้นะ ไหนดูสิ ได้แล้ว โอ้เยอะมากเลย เยอะมากเลย ว้าว ดู ดูอร่อยนะ นี่ โอ้วุ้นเส้นเยอะๆ บางคนเขาก็ชอบวุ้นเส้นเยอะๆ โอ้ย จานพูนๆเลย หมูอะพอดีเห็นไหม เน้นกับไม่เน้นข้าว กินอร่อยทุกคำ หมูทุกคำ พร้อมเสิร์ฟ ได้แล้วผัดหน่อไม้วุ้นเส้น ใส่พริกด้วย อร่อย อร่อยจริง